สวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง ตอนนี้ จะเฮ็ดพิธีตั้งศาลอยู่เฮือนเด้อค่ะ เชิญ ให้พ่อพราหมณ์ที่ว่าอยู่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นสิมี
ของเรียนเด้อ คือในบัตรประชาชน
วิชาจักหน่อยเนาะค่ะ มาเฮ็ดพิธี เชิญตายายเด้อค่ะ ตั้งศาลใหม่อยู่บ้านของปู่กับย่า เบิ่งชมบรรยากาศไปนำกัน
ยังบ่ได้
แม่ยืดตรงนี้ คืออะไร พระ
ให้ตาเพิ่นเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ
เกิดน้ำเปล่า
เปิดโชคเปิดลาภ
มาจะไปไหน
ช็อตเด็ดก็อยู่ตรงนี้เด้อค่ะ FC แฟนช่อง ตามันสิขอโชคขอลาภกับตายายเนาะค่ะ ศาลพระภูมิ ตั้งศาลพระภูมิใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิขอโชคขอลาภ
ได้ตัวใดก็ออกตัวนั้นด้วย ปลดหนี้ปลดสินด้วย สามตัวเจ๋งๆ โลด
ถ้าถืกสามตัวตรงๆ เนาะ สิได้ เขาเอิ้นหยังแม่ ซื้อรูปเหมือนเนาะ รูปเหมือนตากับยาย
ซื้อช้างซื้อม้า
กับบริวารเนาะ
บริวาร
มา
ตั้งมา
มาตั้ง
มาตั้งรอบสถานนี่ละ สร้างมา
พ่อเพิ่นผู้มี
ถ้าไปเฮ็ดอยู่บ้านนั้นได้ 13 บอก 14 อะ
ผิดแต้มเดียวเนาะ
โอ้ย อยากถืกกัน
นะคะ นี่คือช็อตเด็ดของเราเด้อค่ะพี่น้อง
อยู่บ้าน
พ่อหมอพราหมณ์เพิ่นกะขอโชคขอลาภให้พร้อม
พ่อปอน แม่หนูกัน แสนตุ้ย คำปอน อินาสกาเลนังตังพุทธังอภิปูชยามาอิเมนาสกาเลนังตังธัมมังอภิปูชยามา อิเมนาสกาเลนังตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วิปัติปฏิปหายาสัมปสัมปติทิติยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิปหายาสัมปสัมปติทิติยาสัพพพยาวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิปหายา สัมปสัมปติทิติยาสัพพโรคาวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง ปริตวานเวตังสเมตาวทันตาวิจิตาจิตาบริตังพนันตุ สักเกกาเมจรูเปสิริสิกาลตเตจันตาลิเกวิมาเน ทีเบลเตจกาเมตรุวนาคะอเนเกหะวัตุมิเกเต ภูมาสยันตุเทวาสราธารวิสเมยกะกันทปนา กา ทีทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนากโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนากโลอายัมปทันตา ขอจงอัญเชิญ นะโมสาวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัญโยสาโนกาสาวันทายวันเตคติโยสาธุกัญโยสาธุโนกาสาวันทายวันเตคติโยสาธุกัญโยสาธุโนกาสาวันทายวันเตคติโยสาธุนะโมตัสสะกัสสหังกาลลิโยสาธุโนปันเตกัสสานิเกสาโรมานะขาทันตาตโจกัสสังกลิสาโยสาธุนะโมตัสสะโหพุทโธโหธัมโมสังโฆสาธุโนปันเตกัสสานิเกสาโรมานะขาทันตาตโจกัสสังกลิโยสาธุโนวันเตสาธุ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  เออ ครูบาอาจารย์ครูฤาษีก็ดี ลูกศิษย์ลูกหาได้มาทำที่เชิญ เทพ ภูมิเจ้าบ้านภูมิบ้านเพิ่นให้มาเสด็จประทับอยู่ที่แท่น ศิลาอาสน์ปราสาทหลังใหญ่นี่ขอปู่ฤาษี โปรด ขออัญเชิญสาธุ ปริสัตตาปริเสปรตาปริสาติติติปราสาโรริเสเทปราบาลชีโวรวตาริยาปริตาริยาปริ อาสรวริชีโยตาปรุตาปริตาริจารตาปรตาริโจรตาริติปรตาริอรตาปรตาริริติรุตาปริเสริเตปริเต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 มรตาปรตาปริชาปุริสติจปริตาจาปริจาปริจาริเตปรตาปริตาริติสารสาปรุตปุจติตาปุจติรสาริจาจาเจเจปริตาริตาริ มุสรมาราชิตาลิสุปรุตาปุริสิติปุจปรตาริโจรบาลชาติติปุริสาริจาปริจาริจาปริจา รสปริสิติสาปรุตาปุริจาติติจรตาปริตาปริตาปริเอโวเชเปเปสารปตตาปริตาปริติรสปริชาปริตาริจาจาปริตาปริโตรบาจาจาปริเอเจเจ รสปริสารตาปริตาริตาริตาปุริตาริตาปริจิโจรปราจาริจาริตาปริจิตารตารุตาปริจาริติ ปุรุสปริสาปริสาริตาริตังตังตังปริสาปริตาปริตาปริเสเจนยปริสาปริตาปริสาราสารุลาจติติลาบันติตาตามานันตาริยบาจาริบาจาตาบุริตาริโบจาริราตาริยาหามเสียปริยวิเสวัสาปราตาจากไหน มาดีหรือเปล่า ลาบัสาบริชีปรุตาบริชาอัจฉาบริยวสุริติราชาบริยาเทสาบริได้ นามกรว่าอะไร ชื่อว่าไงชื่อบริเชปรุตาบริสาบริชาอิเสบริสาปรุตาดีริสาบริสิสาบริโบจาริสาชีติ ริสาบริสาบริสาอาบาบาชาบริสา ปัสสิปเชโจโรเป็นเจ๊กตัวเป็นเจ๊กตัวเป็นเจ๊กเจ๊กเจ๊ก ยาบริชาบริชาบริชาเรื่องอะไรพุทธจันทร์พุทธพุทธยา พุทธบริชีชาบริชา โพธิ โพธิบาชีบูชีบาชารุอชีปุรกาชีตาปาชิปตังปุชิสุริยาปุชิปชิปาชิปุชิปูจาปาจติเปเจไอเชบาดาปายะปูจาปิเจบา ปูชื่อชื่อ โกติโกติโกติอ่ะ ชื่อโกติบุตาริจารุกาปุชิเจตุจาปจิจาปาจิเอเชมจะปจาปจาดีดีดีเขามาดี อาศัยชาวบ้าน อย่าให้เจ็บไม่ป่วยใกล้ให้มีโชคมีลาภนะอายุจัปปริจิติจัปปริจิโสริอรสาริตาปริชิติยา โกติยโกติย อาจาปริชาปริชาไอชาตปิตปาริจิลาบาจาริยนานี่นานี่นี่ เครื่องบูชานี่ถูกต้องหรือเปล่า วิชาบริชาปฏิปาจาที่คุณอยากได้อ่ะ ถูกที่จะให้บูชาท่าน มันถูกต้องหรือเปล่าอปริชิตาปริเอโสริยโบรชเตวรวราชาริอันเจรัตตาบูชาริตาจีปตาอุจจาปริทิตาปริสีโปจะปริชาปชาอาปชาปชาทุกทุกทุก ทุกตาปริชาปริชา ไอ้ขาดเต้ากล้วยเต้ากล้วยที่หลังเต้ากล้วยด้วยนะ เต้ากล้วย เอาปริชาปริชาปริชา เต้ากล้วยกล้วยจับ ถูกต้องเหลือขาดสองอันนะโอจปริจาปริสติตาปริจาจาอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขโชคลาภโชคลาภบูชาปริชีปีปริชาพุทธเจ้าเชิญพุทธเจ้าดิตีจาปริยิติโกติปริจาริยโภชาปราชาริเชิญจาปริตาปชาจาปริอิเทปริเทอริสปริชีจาริติจารุจาปริจาริเชิญจาปริจาอิเทจารตาปริจาจาปริเอเตเสสารตาปริจาปริโตจาปริจาริเสรัตตาปราจาริติรัตตาปริจาทาทิตาปริจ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 าริติติเทวตาปริติอาจาปริย อยู่มาประทับอยู่นี่นานหรือยังโอ้นานแล้วนานนาน นานแล้วนานแล้ว นานแล้วนานมานานแล้วมาอยู่ในนานแล้วเอาดีดี ชาวบ้านว่าไงชาวบ้าน ชาวบ้านดีไหม ดีดี ทีนี้ต้องให้มีโชคมีลาภนะต่อไป ดูแลบูชาเนอะบูชาบริจาบริโตปราชาติรสาริบริชาติโตริ โตริสิปาริโต โอ้โหดีเดียวสามบริจาจะบริจาจะบริจาเจ้าของบ้านจะถูกหวยหรือเปล่าโอสปโรโทริอสีบราชาริโวชีถาโบราชาราชาริบุจจีตาริอริเสสาบริจาบริจาจาบริจาอิเสสาบริจาริยา เอสาบริจาที่โชคลาภใหญ่อยู่ข้างหน้าอยู่โชคลาภใหญ่นะ ว่าโชคลาภใหญ่อยู่ข้างหน้าเจ้าของบ้านรูปราชาบริสุอาปุรสีตีอัสโรบริสีทิสาบริจา สาบริจาบริเชลจาบริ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 สุจะเป็นสาบริตีตานะ เจ้าบ้านอยู่เย็นเป็นสุขบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ทุกโรควยาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวาเนการตลายาปริเวนันสันตุเสสโต พระเสริสาปริชาปริชาริเสสาเรือปริชาริสุระเยสีติจารตาสาปริสาริเสเส ราสาบริโยสาปริสาปริสีติสาปริสาปริสาปริเส รุตปราตาเยเสสาปริสาริสาปริสาปริสีติสาปริสาปริสาโลสาปริเยเสลารัสลาบาสาบาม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 าสารัสารุติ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 ตาลาโสรสาปริสาปจาสาปริสาสาปริโสราบาสีตาปริสาปราดาสาระสาปริสา ปริสาจิโสสาปริสาทิตาปริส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 าริโสปริสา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 ปริเสปริสาปริสาโอ เขาว่า วันศีลในกล้วยจับ ให้เลี้ยงแตะกล้วยจับอย่างเดียว
จ้ะ
พ่อวันพระได้ ที่มีโชคมีลาภอาชาวริสีเสปราสายิสาปริจาวิโสตอนเช้า ไม่ให้ถึงเที่ยง
ค่ะ
อย่าให้เกินเที่ยงพุทธาริโสปริจาวิตาปริสีติระบายอาชาวิเสเสพุทธาริสาปริจาไม่ให้เลยเที่ยงพุทธาริสาปริจาปริจาสาปริจาอาพุทธาปริจาปริเทวะภพเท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 วาเขาคือเป็นเจโกติบริษัทปริตีปีพระชาบริเสพระชาบริสาปริเสชาบริสาปริจาวาจาริตาลาเอตาลาตาตาตาริเตปิตาติตาดาปสาติติ
จ้า เพิ่นเป็นคนเจ๊กบ่คะ
เป็นเจ๊ก
มี
พวกมื้อนี้นี่จะเป็นพวกเป็นเจ๊กนะ
เป็นองค์เดียวครับตา
องค์เดียวองค์เดียวเทพผู้ชายดิ
อืม
เป็นเทพผู้ชาย
เพิ่นมีชื่อบ่ตา
เอาก็ชื่อโกตีชื่อเพิ่น
โกตี
เอิ้นกันง่ายๆเอิ้นโกตี
อ๋อค่ะ
<laughs> โกตีซื่อๆมันเป็นเจ๊กเขาบ่ได้มันบ่ถามเลยคันแม่นถามว่าเจ๊กเป็นอันไสน้อเจ๊กมันพวกนี้มันสิเป็นเจ๊กพวกไอ้ อันคือเจ๊กผู้สว่างแหม เจ๊กซุ่มเจ๊ก แต้จิ๋วเออเจ๊กแต้จิ๋วผมสิเว้า เห็นบ่ตอนเว้าภาษาเจ๊กกัน
จ้ะ
เออนั่นล่ะ
เอาเว้าออกมาเองบ่น่ะตา
เว้าไม่ มันบ่ได้มันก็ได้เด้กันส่ง
บ่
เออมันเว้าได้เบิดเด้กันเฮาส่ง
ค่ะตา เฮาเสี่ยงทาย
สามหยังละบาดนี้บ่ได้ยินเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
แย่งจน
135
โอ้คือดังแต่ว่า
เฮาก็ซื้อหมุนเอาเนาะค่ะพี่น้อง
ซื้อหาซื้อ135
ตัดซื้อสองตัวนำเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ นี่คือเลขธูปเด้อค่ะ เลขธูปเสี่ยงทายพอพราหมณ์เพิ่นอันได้ขอโชคขอลาภกับภูมิเจ้าที่อยู่บ้านนะคะ เพิ่นเชิญเพิ่นมาเฮ็ดศาลใหม่อยู่บ้านของปู่กับย่าเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้สื่อสารกับอัน เพิ่นเป็นเทพบ่ตา
เทพเทพเทพ
เพิ่นได้สื่อสารเรียบร้อยเด้อค่ะ เพิ่นเป็นคนจีนเด้อค่ะ เป็นเจ๊ก เจ๊กผู้ชายเนาะค่ะ
โอ้มัน
ภูมิเจ้าที่อยู่นี่
เขาเลยถือเลขดังเขาพอดี
อืม
เออ31 135
ค่ะตา
135 531ตีกลับไป
บ่
ถือเลขดังเขา
เพิ่นว่าสิมีโชคอยู่บ่ตา
เออมีโชคสิมีโชคก้อนใหญ่อยู่ซั่นเดี๋ยวบ่แม่นงวดนี้อาจสิเป็นงวดรุ่นแต่ว่าเรื่องอันกล้วยจับกับอีหยังก็แล้วว่าเว้า
กล้วยจับทุกวันศีล
เออ
ตาบอกว่ากล้วยจับทุกวันศีลเอาอย่างเดียว
เออ อย่างเดียว บ่ หมู่นี้บ่ต้องเอาก็ได้ เขาเป็นเจ๊กเด้ บัดเฮาสิเลี้ยง คือว่าเฮามีโชคมีลาภ เฮาสิเลี้ยง เฮาก็จั่งจัดจั่งซี้
ค่ะ
กล้วยจับกับเฉากล้วย
เออ เฉากล้วย
ถ้าว่าเฮาได้โชคหลาย
เฮาได้โชคหลาย
อาจสิเฮ็ด
เฮาจั่งเลี้ยงจั่งซี้
เลี้ยงใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะ
เลี้ยงใหญ่ เลี้ยงถาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ บัดนี้เฮ็ด บ่ได้สั่งเฮ็ดอันดอกดาวเรืองมาโปรยนำเนาะ
โอ้ เสียดายเนาะตา
เออ
โปรยก็ได้นี่ล่ะ
บ่ บัดอันบัดรุ่นมันถึงเลขก่อน จั่งโปรยก็ได้ดอก เพราะว่าเฮาตัวนี้มัน เฮาอันทำพิธีอันนี้ซื่อ
แปลว่าก็ซื้อรูปเหมือนเพิ่นมารูปเดียว
เออ เออ รูปเหมือน มันเป็นฮวงจุ้ย
ส่งให้อาอ้อเบิ่งในเลข เอาตัวดังเลย
ออกตัวดัง
เอา พี่น้องคะ โชคๆ หมานๆ เด้อค่ะ นี่คือภูมิเจ้าที่
เอามาพี่บาดนี้
ของปู่กับย่าเพิ่น เพิ่นเชิญเจ้าที่ให้มา เชิญเจ้าที่เจ้าทางเด้อค่ะ เป็นมื้อแรกนะคะ อาจสิมีโชคมีลาภก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องอยากให้มีโชคมีลาภนำกัน แคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงโชคเด้อ นี่คือเลขเสี่ยงทายในงวดนี้เด้อค่ะ 135 ตัดซื้อสองตัวนำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เอา ให้โชคๆ หมานๆ เด้อคลิปนี้ มีโชคมีลาภนำกัน ในงวดนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ